ชินก็ทำเค้กเป็นนี่ลูกแล้วทำไมถึงจะให้ยายสอนล่ะ
เดี๋ยวผมอยากรู้นะครับคุณยาย ว่าทำไมเค้กของยายถึงอร่อยได้ขนาดนี้ครับ
พีทก็บอกเขาไปแล้วนะยายว่าก็ไม่เห็นมีอะไรพิเศษเลย
อืม พิเศษเหรอ มันก็น่าจะ เป็นความรักความเอาใจใส่ แล้วก็ทำอย่างมีความสุขคิดถึงใจคนกินให้เยอะๆเท่านั้นแหละ
มีปะล่ะ
<laughs> มีหรือเปล่า
ไงบ้างพีท
หอมมากพี่
ดีนะ เฮ้ย เฮ้ยดูดิ โอ้ ขอดูมือหน่อย เลย ไม่ระวังเลยฮะ ครับยาย ฝีมือยายไม่ตกเลยนะครับ
ขอบใจลูก
เคล็ดลับก็คือ ความรัก แล้วก็ความเอาใจใส่ของยายนี่เอง
แล้วชินนะมีความรักหรือยังลูก คิดอะไรกับพี่หลานยายหรือเปล่า
เฮ้ยยายยาย ยายถามอะไรเนี่ย
อย่าคิดว่ายายแก่แล้วไม่รู้เรื่องนะ ดูสายตาก็รู้ชินชอบหลานยายใช่ไหม
พี่ชินพี่ชินกลับบ้านเถอะเดี๋ยวรถติดไปพี่
ใช่ครับ ผมกับพีท เรากำลังคบกันอยู่ครับยาย
พี่ ยายผมเป็นโรคหัวใจนะ
โทษทีพีท พี่ไม่ทันคิดอะ แต่ ที่พี่พูดไปเนี่ย เพราะพี่อยากให้พีทรู้นะ ว่าพี่จริงจังกับพีทอะ
ขอบคุณนะพี่ วันเนี้ย ผมทั้งสบายใจ แล้วก็มีความสุขที่สุดเลย เดี๋ยวพี่พี่พี่ ยาย
โทษที ลืมตัว
พร้อมจะกอดเธอแม้ว่าโลกนี้ไม่มีใครเข้าใจ และก็พร้อมเป็นอากาศไม่มีตัวตนและหายไปแต่ฉันจะรักฉันจะรักรักโดยไม่มีข้อแม้ใด